สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .5/1 ทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะ แล้วก็ขอสวัสดีนักศึกษาสังเกตการสอนทุกคนนะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกเราก็จะมาสรุปความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสารในชีวิตประจำวันนะคะ ที่เราได้เรียนกันมายาวนานหลายชั่วโมงนะคะ วันนี้เราจะมาสรุปความรู้แล้วเราก็จะเข้าสู่แบบทดสอบนะคะ ท้ายหน่วยกันนะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าสารมีอยู่ทั้งหมดกี่สถานะลูก สารมีอยู่กี่สถานะ เท่าไหร่ลูก
สามสถานะ
สามสถานะนะคะ
สถานะค่ะ
มีอะไรบ้าง มี ของ
ของเหลวค่ะ
ของแข็งของเหลว
ของแข็งของเหลวแล้วก็ก๊าซหรือแก๊สนั่นเองนะคะ
ก๊าซ
ถูกต้องเลยนะคะก๊าซหรือแก๊สนั่นเองเนาะอันนี้คือสารทั้ง3สถานะนะคะ โดยที่ของแข็งเนี่ยเนาะนักเรียนอนุภาคของเขาจะอยู่ชิดติดกันแน่นเลย มีรูปร่างและมีปริมาตรคงที่แน่นอนไม่เปลี่ยนแปลงนะคะนักเรียน ส่วนของเหลวนะคะนักเรียนของเหลวเนี่ยอนุภาคก็จะอยู่ห่างกันเล็กน้อยนะคะ รูปร่างไม่แน่นอนจะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ อย่างเช่นตอนนี้คุณครูมีน้ำอยู่ในแก้วน้ำนี้นะคะนักเรียนเนาะน้ำก็จะมีรูปร่างตามแก้วน้ำนะคะหรือตามรูปร่างที่บรรจุน้ำเอาไว้นะคะ แต่นะคะนักเรียนแต่ของเหลวเนี่ยปริมาตรของเขาจะคงที่นะคะนักเรียนลองคิดดูว่าสมมติคุณครูมีน้ำอยู่ในแก้วนี้ประมาณ50มิลลิลิตรนะคะประมาณ50มิลลิลิตรเนาะ คุณครูกำลังจะเทนะคะน้ำในแก้วออกใส่ในถ้วยอีกใบหนึ่งซึ่งเป็นภาชนะใหม่เห็นไหมคะว่าพอคุณครูเทใส่ถ้วยใบใหม่ปุ๊บรูปร่างของเขาก็จะเปลี่ยนไปตามถ้วยใบใหม่หรือภาชนะนะคะใบใหม่นั่นเองแต่ปริมาตรของเขาก็ยังคงที่อยู่คือมีปริมาตรเท่ากับ50มิลลิลิตรเหมือนเดิมนะคะอันนี้คือสมบัติของของเหลวเนาะต่อไปค่ะก๊าซหรือแก๊สนะคะนักเรียนอนุภาคของเขาจะอยู่ห่างกันมากแรงยึดเหนี่ยวค่อนข้างจะมีน้อยนะคะมีปริมาตรและรูปร่างตามภาชนะที่บรรจุเลยนะคะก็ค่อนข้างที่จะมีความฟุ้งสูงนะคะนักเรียนมีพลังงานจลน์มากนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะคุณครูจะทบทวนให้นักเรียนอย่างรวดเร็วนะคะการเปลี่ยนแปลงของสารมีกี่ประเภทลูกมีกี่ประเภท มีกี่ประเภทการเปลี่ยนแปลงของสาร มีกี่ประเภทเอ่ย มีกี่ประเภทคะลูก
หก
จำได้ไหม การเปลี่ยนแปลงของสารมี2ประเภทนะคะ1คือการเปลี่ยนแปลงทางอะไรลูก ทางอะไรลูก
กายภาพ
เก่งมากนะคะ1คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและอันที่2คือการเปลี่ยนแปลงทาง
เคมีธรรมชาติ
เค
นะคะทางเคมีลูกทางกายภาพและทางเคมีนะคะถูกต้องนะคะอันนี้คือเป็นประเภทของการเปลี่ยนแปลงของสารเนาะซึ่งอันแรกนะคะนักเรียนการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี้ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สามารถผันกลับได้นะคะผันกลับได้คืออะไรผันกลับได้คือสามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้นะคะอย่างเช่นการเปลี่ยนสถานะของสารและการละลายนะคะการเปลี่ยนสถานะของสารและการละลายนะคะเราลองไปทบทวนสักนิดหนึ่งนะคะนักเรียนจำแผนภาพนี้ได้ไหมแผนภาพนี้นะคะลูกจะออกข้อสอบนะคะจะตามหนูไป จนถึงหนูเรียนมัธยมเลยนะลูกนะหรือถ้าหนูเรียนต่อสายวิทย์คณิตเนี่ยภาพนี้ก็จะตามหลอกหลอนหนูไปนะคะตลอดเลยนะคะอ่ะอันนี้เป็นการเปลี่ยนสถานะของสารใช่ไหมลูกที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนั่นเองนะคะโดยที่นะคะของแข็งสารที่อยู่ในสถานะของแข็งนะคะอย่างเช่นน้ำแข็งนะคะน้ำแข็งเนี่ยกลายไปเป็นของเหลวนะคะเปลี่ยนสถานะไปเป็นของเหลวเราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการอะไรนะ การ
ล้อมเหลว
การหลอก
เห็นไหมการหลอมเหลวถูกต้องเราเรียกติดปากเนาะนักเรียนเราเรียกการละลายของน้ำแข็งอย่างเงี้ยนักเรียนแต่ความจริงเราต้องเรียกว่าน้ำแข็งหลอมเหลวนะคะแต่เราเรียกติดปากมาตั้งแต่เล็กๆละนะคะดังนั้นเนี่ย ต่อไปนี้นักเรียนลองเปลี่ยนนะคะลองเปลี่ยนคำพูดดูนะคะถ้าเห็นน้ำแข็งละลายจากที่เราจะพูดว่าละลายเราลองพูดว่าน้ำแข็งหลอมเหลวนะคะเพื่อให้เกิดความเคยชินนะคะแล้วก็ความถูกต้องในทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะลูกอ่ะต่อไปค่ะ สารที่อยู่ในสถานะของเหลวถ้าเปลี่ยนเป็นสถานะแก๊สนะคะทั้งหมดนี้ค่ะนักเรียนมันจะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าเป็นวัฏจักรน้ำเนาะนักเรียนของเหลวนะคะเปลี่ยนสถานะไปเป็นแก๊สหรือก๊าซต้องผ่านความร้อนใช่ไหมคะนักเรียนต้องผ่านความร้อนอย่างเช่นนะคะการต้มน้ำให้เดือดเห็นไหมน้ำจากของเหลวก็จะกลายไปเป็นแก๊สนะคะนั่นก็คือไอน้ำนั่นเองเราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการอะไรคะลูกการ
การละ
ระเหย
ระเหยนะคะถูกต้องค่ะลูกการระเหยนะคะระเหยเนาะ แหล่งน้ำต่างๆนะคะเมื่อถูกความร้อนถูกแสงอาทิตย์เนาะก็จะระเหยขึ้นไปในอากาศต่อไปค่ะลูกสารในสถานะก๊าซหรือแก๊สถ้าเปลี่ยนกลับมาเป็นของเหลว นะคะถ้าเปลี่ยนกลับมาเป็นของเหลวแก๊สเปลี่ยนกลับมาเป็นของเหลว นะคะเราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการ อะไรคะลูก
การควบแน่น
ถูกต้องการควบแน่นนะคะนักเรียนใช้วิธีการ เข้าใจนะคะเรียนเนาะใช้วิธีการเข้าใจมันจะความรู้นักเรียนมันจะฝังแน่นกว่าความจำนะคะนักเรียนอย่างเช่นอะไรนะคะอย่างเช่นแก๊สนะคะนักเรียนหรือไอน้ำที่ระเหยขึ้นไปในอากาศปุ๊บมันก็จะต้องควบแน่นกลายไปเป็นก้อนเมฆเห็นไหมคะนักเรียนเนาะกลายเป็นก้อนเมฆนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปค่ะถ้าของเหลวเปลี่ยนสถานะไปเป็นของแข็งอันนี้เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการ
ตัว
แข็งตัวถูกต้องอันนี้ง่ายมากเลยเป็นการแข็งตัวนะคะแต่ถ้า ของแข็ง เปลี่ยนสถานะไปเป็นแก๊สเลยโดยที่ไม่ผ่านการเป็นของเหลว เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าอะไรนะลูกเราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการ
อะไร
เก่งมากลูกการระเหิดเดี๋ยวจะมีในข้อสอบนะคะการระเหิดเนาะนักเรียนเก่งมากเลยนะคะการระเหิดอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะนักเรียนซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนักเรียนจะต้องระวังนะคะระวังถ้าให้คุณครูแนะนำนะคุณครูว่านักเรียนต้องระวังคำว่าหลอมเหลวกับคำว่าละลาย
เปิด
และคำว่าระเหิด คำนี้นักเรียนชอบจำผิดในกระบวนการเกิดขึ้นในกระบวนการเปลี่ยนแปลงของสาร นักเรียนจะจำการหลอมเหลวกับการระเหิดไม่ค่อยได้นะคะนักเรียนเนาะดังนั้นเนี่ยเราใช้ความเข้าใจนะคะอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นลูกเหม็นที่คุณครูเคยอธิบายไปเนาะลูกเหม็นเนี่ยมันจะระเหิดนะคะนักเรียนกลายไปเป็น แก๊สในอากาศเลยโดยที่จะไม่เหลือนะคะนักเรียนไม่เหลือร่องรอยให้เราเห็นเลยนะรู้จักลูกเหม็นไหมลูกรู้จักแล้วเนาะก้อนสีขาวๆพิมเสนอ่ะอันนี้คุณครูเคยสอนนักเรียนนะคะไปซื้อพิมเสนมาลักษณะของพิมเสนเนี่ยนะคะหรือการบูนเนี่ยคล้ายๆกันนะคะนักเรียนก่อนที่เราจะเอามาทำนะคะนักเรียนเนาะมันเป็นสารหอมระเหยนะคะนักเรียนพวกนี้นะคะก่อนที่เราจะเอามายัดใส่ในตุ๊กตาการบูนเนี่ยนักเรียน การบูนหรือตัวพิมเสนเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับเกลือคล้ายๆกับก้อนเกลือแบบนั้นน่ะนักเรียนเกลือละเอียดนะคะแต่พอนานไปนานไปไหมมันเกิดการระเหิดนะคะพอเราไปค้นหาตัวการบูนที่อยู่ข้างในตุ๊กตาของเราเราจะหาไม่เจอนะลูกเพราะว่ามันระเหิดหายไปในอากาศเรียบร้อยไม่เหลือร่องรอยแล้วนะคะนักเรียนอันนี้ให้จำไว้ให้ดีสองตัวนี้ที่นักเรียนชอบเข้าใจผิดนะคะลูกอ่ะไปต่อเนาะ ไปต่อเห็นไหมไอศกรีมอีกไอศกรีมคือการละลายหรือการหลอมเหลว การละลายหรือการหลอมเหลว
เดี๋ยวค่ะ
หลอมเหลว
คิดให้ดีถูกต้องการหลอมเหลวลูกเพราะว่าตัวเองสามารถหลอมเหลวได้เองโดยผ่านแค่ความร้อนไม่ต้องพึ่งของเหลวอื่นเห็นไหมคะนักเรียนไอศกรีมเนี่ยเอาออกมาจากช่องฟิตเมื่อกี้เนี่ยถูกความร้อนตอนนี้นะคะแดดจ้ามากเลยเห็นไหมนักเรียนมีความร้อนอยู่ไอศกรีมก็เกิดการหลอมเหลวไม่ใช่เกิดการละลายนะเราพูดติดปากเนาะนักเรียนโอเคนะคะเรามาดูการละลายของสารทบทวนอีกนิดนึงการละลายของสารยังคงเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะลูกนะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่ะโดยเราต้องใส่สารใดสารหนึ่งลงในน้ำหรือลงในของเหลวอื่นก่อนอันนี้ถึงจะเรียกว่าการละลายนะคะลูกนะจะต้องมีน้ำหรือของเหลวอื่นก่อนนะคะเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะคะอันนี้ถึงเรียกว่าการละลายให้คิดถึงการละลายของผงโอวัลตินไว้นะคะให้คิดถึงการละลายของผงโอวัลตินผงโกโก้ไว้ว่ามันต้องมีของเหลวหรือมีน้ำเข้ามาเป็นตัวทำละลายเห็นไหมคะอย่างที่ครูบอกเนาะต้องมีตัวทำละลายและตัวถูกค่ะตัวทำจะต้องมีปริมาณที่มากกว่าถึงจะไป
ค่ะ
กระทำให้เขาถูกละลายได้นะคะอันนี้จำไว้เลยนะคะจำไว้เลยง่ายๆนะคะความรู้นี้นักเรียนจะต้องใช้อีกยาวนานลูกถ้าหนูเข้าใจตั้งแต่หนูเรียนประถมหนูมีความรู้พื้นฐานต่อไปมัธยมนะคะต่อไปมหาวิทยาลัยหนูก็จะง่ายละในการเรียนเกี่ยวกับพวกของสาขาวิชาเคมีต่างๆวิทยาศาสตร์ต่างๆนะคะลองมาดูเนาะ น้ำเชื่อมค่ะน้ำเชื่อมคือการผสมกันระหว่างน้ำกับน้ำตาลนะคะตัวทำละลายคือน้ำตัวถูกละลายคือน้ำตาลเช่นเดียวกันกับน้ำเกลือน้ำเกลือนะคะตัวทำละลายคือน้ำตัวถูกละลายก็คือเกลือนั่นเองนะคะ ส่วนการหลอมเหลวนะคะนักเรียนเนาะเมื่อกี้คุณครูก็บอกไปแล้วว่าต้องผ่านความร้อนนะคะถึงจะเกิดการหลอมเหลวได้นะคะอย่างเช่นการหลอมเหลวของเทียนไข การหลอมเหลวของเนย นะคะและต่อไปค่ะนักเรียนคะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารประเภทที่2คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะนักเรียนจำไว้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยนะคะลูกมันจะต้องเกิดสารใหม่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงแล้วจะต้องมีสารใหม่เกิดขึ้นเราจึงเรียกว่าเกิดปฏิกิริยาเคมีลูกเราจึงเรียกว่าเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะนักเรียนเนาะอย่างเช่นที่คุณครูยกตัวอย่างไปนะคะสิ่งที่เราจะสามารถสังเกตได้ว่ามี นะคะสารใหม่เกิดขึ้นหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นคือมีสีใหม่เกิดขึ้น สีเปลี่ยนไปนะคะนักเรียนเคยกินน้ำ อัญชันมะนาวไหมลูก เคยกินน้ำอัญชันมะนาวไหม
เคยครับชอบด้วย
เลยค่ะ
ค่ะ
ที่ก่อนที่เราจะบีบมะนาวใส่น้ำอัญชันครูถามว่าน้ำอัญชันมีสีอะไร
สีม่วงค่ะ
ม่วง
ยังไม่ได้บีบมะนาวยังไม่ได้บีบมะนาว ก่อน
สี
น้ำอัญชันนะลูกดอกอัญชันมีสีอะไร สี
สีน้ำเงินค่ะ
น้ำเงินค่ะ
ฟ้าสีฟ้าใช่ไหมลูกสีน้ำเงินม่วงใช่ไหมคะนักเรียนสีน้ำเงินม่วงน้ำของดอกอัญชันจะเป็นน้ำสีน้ำเงินใช่ไหมนักเรียนแต่พอเราบีบมะนาวใส่ลงไปปุ๊บคนคนคน น้ำดอกอัญชันจะเปลี่ยนเป็นสี ม่วงใช่ไหมนักเรียน
ม่วง
ถูกต้องอันนี้มีสีเกิดขึ้นแสดงว่าน้ำดอกอัญชันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีไหมคะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีไหมลูก
ค่ะ
ถูกต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะนักเรียนเนาะมีกลิ่นเกิดขึ้นลูกมีตะกอนนะคะมีฟองแก๊สนะคะนักเรียนเกิดการระเบิด
เป็นค่ะ
นะคะหรือมีอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนะคะส่วนใหญ่จะต้องมีอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นนะคะนักเรียนก็คือมีความร้อนมากขึ้นนั่นเองนะคะอย่างที่ครูยกตัวอย่างบ่อยๆเนาะคือการเกิดสนิมของเหล็กนะคะ การเผาไม้ นะคะ โอเคนะคะอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทาง นะคะทางกายภาพและการเปลี่ยนแปลงทางเคมีซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยนักเรียนมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไปข้างหน้านะคะนักเรียนมันผันกลับมาเป็นสารเดิมไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะเนาะให้คิดถึงไข่ทอดของเราไว้ คิดอะไรไม่ออกให้คิดถึงไข่ทอดลูกนะคะไข่ทอดจากไข่ที่เป็นของเหลวนะคะนักเรียนผ่านความร้อนเห็นไหมเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะนักเรียนเนาะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะเป็นไข่ในรูปแบบใหม่ที่ไม่สามารถกลับมาเป็นไข่ฟองเดิมได้เห็นไหมคะนักเรียนเนาะอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะโอเค วันนี้ค่ะนักเรียนค่ะ งานของเรานะคะให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายหน่วยนะคะแบบทดสอบท้ายหน่วยโดยเอาคำถามนะคะจากหน้าที่ แบบฝึกหัดนะคะหน้า110ถึง113นะคะลูก110ถึง113นะคะเอามาเป็นโจทย์ในวันนี้นะคะลูกมีเยอะเหลือเกินคุณครูไม่ได้ให้นักเรียนเขียนโจทย์นะคะคุณครูให้นักเรียนเขียนเฉพาะคำตอบนะคะลูกเนาะอย่างข้อ1เนี่ยข้อ1นักเรียนลองเปิดแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะข้อที่1ข้อ1ถามว่าข้อใดเป็นการเปลี่ยนสถานะของสารจากของแข็งไปเป็นแก๊สนักเรียนคะเมื่อกี้นี่เองผ่านมาไม่ถึง10นาที การเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นแก๊ส เราเรียกกระบวนการนี้ว่าการอะไรของแข็งไปเป็นแก๊ส
ละ
ระเหิดเก่งมากเห็นไหมนักเรียนในตัวเลือกมันมีเห็นไหมคะดังนั้นคุณครูก็ตอบข้อ3พิมเสนระเหิดไปในอากาศได้1คะแนนแล้วนะคะคุณครูให้ไปเลย1คะแนนเห็นไหมคะข้อ2กับข้อ2ถึงข้อ10นะคะลูกนักเรียนทำเอง
ระเหิด
ห้ามเขียนเฉพาะตัวเลขนะคะใครเขียนเฉพาะตัวเลขเนี่ยคุณครูตรวจยากมากนักเรียนนะคะนักเรียนครูตรวจยากมากนักเรียนดูในแบบฝึกหัดเนี่ยตัวเลือกแต่ละตัวเลือกเนี่ยสั้นนิดเดียวนะคะนักเรียนเขียนให้ครูหน่อยนะคะตอบข้อ1ข้อ1คืออะไรตอบข้อ2คืออะไรข้อ3คืออะไรเขียนมาให้นิดนึงนะถ้าใครเขียนแต่เลขเนี่ยคุณครูตรวจยากนะคะตรวจไม่ได้เนาะโอเคอันนี้คืองานสำหรับวันนี้นะคะ อ่ะต่อไปนะคะนักเรียนก่อนที่คุณครูจะให้นักเรียนไปทำงานเนาะเราลองมาดูนิดนึงว่าใครยังไม่ได้เช็คชื่อโอ้โหเยอะเลย ประพังกร สุภกิจเจริญ ธนกิจก้อนแก้วนะคะภาวัตวราลีสิตางแล้วก็ นิรนุชนะคะแล้วก็กัลยากรด้วยนะคะนักเรียนที่เห็นชื่อเพื่อนแล้วนักเรียนสามารถติดต่อเพื่อนได้นะคะหนูติดต่อเพื่อนให้หน่อยว่าเธอยังไม่ได้เช็คชื่อนะเพราะว่าดูจากในไลน์แล้วเนี่ยคุณครูก็ไม่รู้นะคะว่าใครเป็นใครเนาะนักเรียนบางคนไม่ได้ใช้ชื่อจริงในการเข้าอยู่ในกลุ่มไลน์ดังนั้นนะคะนักเรียนบอกเพื่อนนิดนึงนะคะอ่ะโอเคตอนนี้ใครมีคำถามที่จะสอบถามคุณครูไหมคะ มีไหมลูก มีไหมเอ่ย มีไหมคะ มีไหมคะลูก
นี่ค่ะ
ไม่มีนะคะดีมากเลยนักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนมากๆเลยนะคะเดี๋ยวถ้านักเรียนทำงานเสร็จนะคะก็ถ่ายรูปให้ชัดเจนส่งลงในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ครูทิพย์ได้เลยนะคะถ้าใครที่ทำงานเสร็จคุณครูอนุญาตให้ไปพักได้นะคะหรือไปทำงานวิชาอื่นที่ค้างถ้าใครที่ไม่ค้างแล้วนักเรียนก็สบายนะคะนักเรียนก็รีแลกซ์นะคะตามอัธยาศัยของตัวเองได้โอเคนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะนักเรียนสวัสดีค่ะขอบคุณ นะคะขอบคุณน้องๆนักศึกษาด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณนักศึกษาด้วยลูก
สวัสดี ครับ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนักศึกษา
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดี